เจมไป เกาหลีคลิปเราจะ on เดี๋ยวนะคลิปนี้เอาแบบ on แบบตอนเจไม่อยู่ยุ่งๆจะได้ไม่เห็นเนาะเจถ้าเกิดไปเมืองนอกไปอะไรเงี้ยไปกับไปกับลูกอะจะแบบจะไม่เปิดคลิปไม่เปิด ไอ จี อะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นเดี๋ยว เราก็ไปรับดาราสาวคนแรกที่แบบเบียร์ใบหยกชอบนี่วันนี้เราจะเป็นวันที่เจอเขาครั้งที่สามแต่ว่าไม่เคยแบบได้นั่งแบบอยู่ด้วยกันก็เจอก็เจอหลายคนอะไรเงี้ยวันนี้จะไปเจอสองคนไปออกเดทกับเขาเลยแม่งไม่น่าเชื่อนะตอนเด็กเคยเคยชอบดาราสาวๆใครบ้างอะน้องๆนะพี่ๆนะจำดาราสาวคนแรกที่ชอบตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยยังจำกันได้อยู่เปล่าว่าใครคือติดตามอะเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยวันนี้เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนี่พูดถึงยี่สิบปีก่อนนะเกินยี่สิบว่ะแม่งต้องแบบยี่สิบห้าอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุแบบสิบหก สิบเจ็ดอะไรสมัยนู้นสมัยที่แบบเริ่มแบบแต่งตัวเป็นหนุ่มแบบห่วงรอว่าแบบจะต้องแบบชอบสาวอะไรเงี้ยคนนี้เป็นเป็นเป็นคนแรกนะที่แบบว่าเราชอบแบบแม่งพูดไปก็ตื่นเต้นไอ้คลิปนี้เดี๋ยวตัดแล้วแบบตั้งแบบว่าอย่าให้ account เจ๊ดูได้ปะวะมันมันทำได้มันตั้งในโทรศัพท์ได้ไหมแต่ไปกดแบบอัน unfollow ช่องเบียร์ใบหยกของก็ได้เจ๊มันจะได้ไม่เห็นไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเขานัดเขาไว้สิบเอ็ดโมงวันนี้สิบโมงครึ่งเว้ยไปที่ไปเดี๋ยวไปคือนอนไม่หลับเลยตื่นเต้นอ่ะนั่นไอ้เหมียวกุญแจ
Yeah, little mama, you looking good. I see you wanna play with a player from the hood.
พี่ก็คิดอยู่ว่าจะรับแล้วก็พาไปทานอะไรดีเขาเคยบอกว่าเขาถามเขาว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวไหนเขาทำแต่งานนะแล้วก็กินข้าวร้านไหนเขาก็พิมพ์คำมาตอบไปว่าเชื่อไหมกินบนรถตลอดเลยคือเป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอ่ะคนนี้แบบว่าดังตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็เหมือนว่าคงไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวเหมือนวัยรุ่นทั่วไปสมัยก่อนสมัยก่อนก็ไปเที่ยวไหนบ้างอะสยามเหรอมาบึงคลองนะครับอุ้ยน้อยเพราะว่าสมัยก่อนห้างก็น้อยอะไรประมาณนี้แหละถ้าวัยรุ่นหน่อยถ้าสมัยก่อนก็ไปเดินสะพานพุทธถ้าเป็นผับเหรอคนนี้ไม่น่าเคยเที่ยวผับเดี๋ยวเราลองถามเขาดูเขาเคยเที่ยวผับเปล่าอาจจะเคยไปบ้างน่าจะไม่บ่อยเพราะทำงานเจอเขาครั้งแรกก็ปีก่อนนู้นตอนช่วงโควิดพอดีย้ำอีกครั้งนะวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันแต่ว่าก็ยังคงตื่นเต้นวันนี้ไปออกเดทเลยนี่ก็นานๆทีเนาะเราก็อายุเยอะละเราเรามีโอกาสที่แบบได้เจอดาราคนที่เราชอบเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ก็เขาเรียกว่าโชคดีเนี่ยเคยเห็นแต่ในจอทีวีเห็นแต่ใน magazine สมัยก่อนต้อง magazine เนาะเป็นหนังสือนิตยสารอะไรเงี้ยเจอเขาถ่ายบงถ่ายแบบแต่แบบคือไม่ไม่เคยคิดว่าแบบจะได้เจอจะได้แบบนั่งกินข้าวจริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปลองดูว่าสรุปแล้วเธอคนนี้คือใครเดี๋ยวรู้กัน
Want me to do?
You to loosen up my buttons, baby, but you keep frontin', saying what you gon' do to me, but I ain't seen nothing.
I'm telling you to loosen up my buttons, babe, but you keep frontin'.
มาแล้วมาแล้วมาผู้จัดการด้วยอ่ะ มาผู้จัดการด้วยอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Take this off, baby, can't you see? These clothes are fitting on me. The heat coming from this beat. I'm about to blow. I don't think you know. I'm telling you to loosen up my buttons, babe, but you keep frontin'. Say what you gon' do to me.
ไปนะครับ เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาน้ำ เป้ไปเอาน้ำเปล่ามาให้คุณไดเร็วๆฮะต้องเอาบริการสิวันนี้ผมบอกกับทุกคนว่าผมบริการคุณผมพาคุณไปเดทกินข้าวหนึ่งมื้อเอานะครับทุกคนก็
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อนี่คือเข้ารายการแล้ว
เข้ากันละเอาทุกคนเราก็รับเขาเรียกว่า ดาราสาวคนแรกที่ ต้องบอกว่าพี่ชอบ คุณไดนะครับคุณไดเราจะเรียกว่าเดี๋ยวพี่ไดเนาะเพราะว่าน้องๆช่องนี้ก็ประมาณแบบยี่สิบ
ไม่
อ่ะน้องไดก็ได้อ่ะน้อง
เธอเป็นพี่วันของเรานะ
น้องไดเนี่ยจริงๆเขาเกิดช้ากว่าผมแค่เก้าวัน
ก็พี่ก้าวไง
จำได้เลยเราสี่สิงหาน้องไดเนี่ยสิบสามสิงหาผมนึกว่าคุณเด็กกับผมตลอดมาตลอดรู้ป่ะ
ก็เด็กกว่า
ไม่เด็กแบบเด็กเด็กเวอร์เวอร์เด็กแบบเด็กสองปีอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีคำติดปากว่าน้องได
ใช่
ทำไมเขาเรียก
ก็สมัยก่อนอยู่
ทำไมเขาเรียกคุณว่าน้องไดเพราะอะไรอะ
เข้าวงการอายุสิบสองอ่ะมันก็ต้องเรียกน้องป่ะทุกคนในวงการสมัยก่อนก็แบบสามสิบสี่สิบ
แล้วเมื่อก่อนดาราคือน้อยมากนะไม่ค่อยเยอะเท่าตอนนี้เนาะใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีดาราวัยรุ่นเหอะ
หรอแล้วทำไมทำไมคุณคุณใช้วิธีอะไรถึงครองใจหนุ่มๆชาวไทยได้ขนาดนั้นเพราะอะไรฮะ
ก็ มันน่าจะเป็นที่พันธุ์มันมากกว่า
พันอะไรวะพันอะไรวะ
<laughs> สมัยก่อนอ่ะเป็นยุครุ่งเรืองของเด็กลูกครึ่งใช่ป่ะ
ใช่ผมขอไล่ได้ไหมว่าตอนนั้นมีใครดังบ้างได้ปะ
ได้เลยค่ะ
เท่าที่ผมจำได้นะลูกครึ่งเนาะแต่เขาจะเป็นสายฝรั่งนะไบรนี่ไบรนี่นี่น้องๆงงนะใครนะงงนะ
จ้า แบบ ใช่แบบนี้มีเขา
แล้วมีใครอีก
อืมคาเรนแอนเดรีย
เออคาเรนแอนเดรียเห็นเงาในตาฉันไหมใช่ไหม่คุณไม่ได้ยินเพลงนี้มากี่ปีแล้ว
ใช เธอย้อนยุคมาก
เออรู้อายุเลยอะ
เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม
ช่วงยุคเจมณฑลอ่ะ
ไอเจมณฑล
เออยุคเจมณฑล
ตาโต แก้มก็ป่องอ่ะจำได้ป่ะ
อืมอืมอืม
แล้วมีใครอีกมีใครอีกยุคนั้นพี่นัทอ่ะพี่นัทมีเดีย
หมดเลย เออใช่เป็นแบบนั้นนะประมาณนั้นน่ะ
เนาะประมาณเนาะคุณฉีกมาคนเดียวคุณเป็นหมวยอยู่คนเดียวเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันก็ตอนนั้นมันมีแต่ฝรั่งไงแล้วพอเรามาเป็นหมวยคนเดียวแล้วมันคงดูแตกต่างมันเป็นการสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ก็เลยทำให้ <laughs> ตอนนั้นไม่มีส่วนแบ่งการตลาดอื่นใดเลยเราแบบ
อืม คุณครองตลาดไปกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้น หมวยอยู่คนเดียวเลย
ใช่
คือถ้าเกิดสมัยนี้ก็อาจจะไม่แปลกเพราะมีน้องแบบเช่นแบบต้าเหนิงอะไรเยอะเนอะเยอะเนาะก็คือเป็นนางในฝันอยากเจอสักทีอะไรเงี้ยแล้วคุณไปอยู่ไหนมาทำไมผมไม่เคยเจอคุณเดินตามสยามตามอะไรเลยเพราะอะไร
หมวยเยอะใช่ ยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่เขาสอนกันมาว่าถ้าจะอยู่ในวงการต้องไม่แบบว่าไม่เดินจูงมือกับผู้ชายในที่สาธารณะ
อืม อ่า คุณมีแฟนไม่ได้ใช่ไหมสมัยก่อน
มีได้แต่ว่าก็ต้องแบบเก็บๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณมีแฟนไหมตอนนั้น
มีเข้าวงการเพราะแฟน
แหม จริงเหรอ สิบสองมีแฟนแล้วเหรอ
จริงเรื่องจริง
จริงอ๋อเป็นแบบ puppy love น่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่สมัยก่อนก็คือแบบวิธีจีบกันก็คือแบบขี่จักรยานแล้วก็ไปซื้อไอติม
อ่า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 
แล้วก็แบบนั่งทำการบ้านใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแฟนแล้วไง
เออเออเออ อ๋อ
ก็เดินจับมือกันอะไรอย่างเงี้ยเดินจับมือกันหลังเลิกเรียนแล้วก็มีพี่ที่แกรมมี่ไปแล้วก็เห็นเขาไม่ได้ชอบเราเขาชอบแฟนเรา
เออ อ๋อชอบผู้ชาย
จ้ะ
อ๋อ
เขาก็เลย
ใครคุณบอกได้ปะ
ไม่อะ
เป็นดาราปะ
ไม่บอก
ในวงการปะ
ไม่บอก
<laughs> เอาเป็นว่าคุณมี
แต่ว่าแต่ว่าถ้าอยากรู้ไปโทรไปถามพี่พีเคพี่พี่พีเครู้เออพี่พีเครู้
พี่พีเครู้เหรอ สมัยก่อนพี่พีเคก็แบบแกก็เป็นดีเจเนาะ
ตอนนั้นพี่พีเจพี่พีเคไม่เข้าวงการยังอยู่ที่นิวยอร์กอยู่เลย
จัดรายการปะ เหรอ
แต่ว่าหมายถึงว่าพอโตขึ้นมาแล้วเขารู้
เออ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 
อยากรู้ว่าโทรไปถามว่า Are you really gonna call him
ใช่
เขาอยู่กับเมียเขาหรือเปล่า
เขารู้เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมขอนิ่งๆเขาให้โทร
ฉันหาให้มาฉันหา
ไม่เอาไม่ห้ามดูโทรศัพท์ดิ
ไม่ใช่เราสัญญาว่าเราจะปิดตา
Chance to recognize that this could be yours. I can see just like.
คือจริงๆผมบอกว่าเราเจอน้องไดครั้งที่สามนะพี่ไดอะพี่ไดครั้งที่สามครั้งแรกคือเจอที่ไหน
เราต้องรอด
เราต้องรอดเพราะว่า
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
เราได้รับการเทียบเชิญจากหลาย ๆ ท่านให้ออกรายการนู่นนี่นั่นใช่
เออ
แต่เรารู้สึกว่าวันนอนของเราเป็นอะไรที่สำคัญมากเว้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าคุณเบียร์ใบหยกเนี่ยเป็นผู้มีอุปการะคุณของเราต้องรอด
โอ้โหขอบคุณครับ
เราก็เลยบอกผู้ช่วยเราว่ายังไงเราก็ต้องไปให้เขาเว้ยไม่ว่าเราจะแบบ
ขอบคุณครับ เพราะคุณไม่ออกไม่ไม่ค่อยออกรายการไหนนะ
ขี้เกียจนั้นง่วง
วันหนึ่งทำงานเยอะที่สุดกี่กี่งาน
เคยที่เยอะที่สุดนะห้า
ที่ที่เยอะที่เยอะที่สุดวิ่งยังไงวะ
อยู่อยู่ที่เดียวกันเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยเหรอคุณเอาตังค์มาเก็บไว้ไหนอะ
จ้ะ แบงค์
เก็บให้ใคร
เก็บไปก่อน
เก็บไว้ก่อนเนาะนี่ดูเป็นตัวอย่างนะ
เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน
ดูเอาเอาจะเอาตัวอย่างพี่ไดเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างพี่เบียร์ก็เลือกเอาแล้วกัน
เรา แต่ว่าเราอะเราเห็น
พี่เบียร์แม่งใช้ชิบหายเลย
เราเห็นพี่เบียร์เป็นไอดอลนะเพราะเรารู้สึกว่า
เรื่องอะไรวะ
วันที่เราคุยกันอยู่เนี้ยค่ะจะเป็นวันที่รายการ ดี เอ็น เอ Talk ที่ไปสัมภาษณ์เขาอะจะออกใช่นั่นคือครั้งที่สองที่เราเจอกัน
ออกคืนนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะครั้งที่สองเจอกันที่รายการเพราะว่าพี่ไดเนี่ยเขามาสัมภาษณ์จนแบบว่ารู้สึกว่าคืออยากจะขอถ่ายตั้งนานแต่ไม่กล้าไอตอนตอนครั้งแรกที่เจอตอนเราต้องรอดอะที่เอารถไปให้
เราดูเครียดมากเลยนะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ไม่มีใครกล้าพูดป่ะเอ้ยเธอเธอมาออกรายการหน่อยใครจะกล้าพูดนึกออกป่ะ
ตอนนั้นเราคงด่าเราพูดจริงๆนะแบบขอโทษนะคะ
คือต้องขอบคุณแทนผู้ป่วยเนาะแล้วก็ญาติผู้ป่วยทุกคนนะที่ที่พี่ไดทำโครงการนี้ขึ้นมาป่ะ
ไม่ไม่ไม่ เขาต้องขอบคุณคุณเบียร์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยใช่ใช่
อ่ะที่ช่วยการทีมงานเนาะใช่ไหมที่แบบอดหลับอดนอนแล้วก็ตอนนั้นคือตอนช่วงโควิดหนักๆอะ
part เนี้ย มันแบบซีเรียสไปไป Google เอา
มันซีเรียสไป Google เอาเนาะ
เออ
งั้นถามสั้นๆทำไมถึงทำอ่ะมันน่านับถือมากนะที่แบบเสียสละ
เอาง่ายๆนะมันทุกคนจะถามแบบนี้เราก็จะตอบว่าเราก็แค่แบบอยากช่วย
เออ อยากช่วยคน
หนึ่งคนสองคนสามคนน่ะแล้วใครจะไปรู้ว่ามันกลายเป็นหลายแสนได้มันคือ improvise ล้วนๆเลยนะแล้วแบบเราก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนี่ยเรากำลังปิดศูนย์สุดท้ายกำลังเคลียร์ของออกเชื่อไหมว่าตอนทำอ่ะ
อืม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  เออ
เราไม่มีความรู้สึกเว้ยเพราะว่ามันคือการแบบมันต้องทำมันต้องทำมีรถมามันต้องใช้เอาวันนี้มาปุ๊บออกไปไปตรงนี้
เออ อ่าอ่าอ่า
มันคือสิ่งที่เราต้องจัดการทุกวันใช่ป่ะแต่ว่าพอ
เออ
มันปิดอะแล้วมันเคลียร์ออกอะ
อืม อืม
คุณลองนึก feel ของคนที่แบบหยิบของมาแล้วใส่ลังแล้วปิดแล้วแบบเพื่อที่จะแบบย้ายของอะ
อืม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  อืม
มันเต็มไปด้วยความทรงจำมันแบบ
ความทรงจำใช่
มัน playback ในหัวแล้วก็
เออเออเออ
เสื้อผ้าเด็กอ่อนเอยอะไรเอยแล้วมันทำให้เราเห็นแบบเหมือนเหมือนมิวสิกวิดีโออยู่ในหัว
เออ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 แสดงว่า เข้าใจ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 คือต้องบอกว่าอะไรป่ะคนมันคงอยากช่วยคนก็มีนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากช่วยคนนะแต่คนที่แบบว่าตัวตั้งตัวตีแล้วแบบไปไปทำจริงๆแล้วแม่งทำทุกวันน่ะทำอยู่เป็นปีอะทำเป็นหลักปีเนี่ยไม่ใช่หลักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เลิกนะมันเสียสละมากอะ
See, these clothes are fitting on me. The heat coming from this.
เอาถามคุณก่อนเลยตอนเนี้ยตอนนี้คุณมีแฟนปะ
มี
เหรอจะแต่งงานเมื่อไหร่
ไม่รู้ดิ
แล้ววันนี้ผมมาพาคุณไปกินข้าวเขาไม่เขาจะโกรธไหมเนี่ย
ก็คงโกรธแหละ
อ้าวชิบหาย
<laughs> ทำงาน
คุณบอกเขาปะเนี่ย แต่เอาจริงๆคือผมรู้เลยว่าคุณซีเรียสเรื่องกาลเทศะในการแต่งตัวมาก
ใช
เขาถามว่าใส่ชุดแบบไหนใส่สูทมาไหมอ่าใส่โทนไหนไปไหนคะอะไรเงี้ยตัวให้มันโอเคหน่อยปะวะ
่ ไปไหนคะไปไหนเออใช่ไม่แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าข้อที่หนึ่งเราไม่รู้ว่าคุณเอารถอะไรมารับเราเวลามีหนุ่มมารับอะ
เออ
แล้วรถที่เราบอกคุณเราไม่ชอบรถซิ่งอะ
อ่าอ่าคุณเคยบอกใช่
เพราะว่าเวลาจะลุกออกจากรถซิ่งอะ
อืม
มันโป๊ทุกทีอะมันไม่เคยไม่โป๊อะข้อที่สองเราไม่รู้ว่าคุณพาเราไปที่ไหนแล้วข้อที่สามเราไม่ได้รู้จักกันเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่า
อืม อืม เฮ้ยรู้จักกันดีเขาพูดทำไมทำไมเย็นชาขนาดนั้นทุกคนเมื่อกี้สาวเขาบอกว่าเขาไม่รู้เราไม่รู้จักกันเนี่ยฟังแล้วมันรู้สึกเจ็บปะวะ
ไม่ไอคือเข้าใจว่าแบบ
เชื่อไหมคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะมีคนที่เคยจีบคุณอยู่ก็ได้มีแน่ๆใช่ไหมมีไหมใครเคยจีบน้องไดบ้าง
คนส่วนมากที่มาจีบเราอะท้ายที่สุดแล้วเราจะกลายเป็นเพื่อนกัน
อืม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 
แล้วเราเป็นคนที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก
อืมคุณจะเป็นคนแบบซ่าๆด้วยห้าวๆด้วยใช่ไหม
คนอะมองหน้าชอบคิดว่าเป็นคนหวาน
เออใช่ใช่เป็นแบบดูแม่งอ่อนแอนึกออกป่ะแบบดูแบบเป็นหน้าทะนุถนอมอะไรเงี้ย
ชอบคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเราคือผู้ชายคนหนึ่งเราคือแบบเวลานั่ง
ใช่
hang out กับเพื่อนว่ามึงมึงมึงรู้นี่ที่เฮียแม่งนมใหญ่ว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือเราเป็นแบบเราเป็นผู้ชายเว้ย
แต่เขาห้าวจริงเพราะว่าตอนแรกที่ก็ตอนแรกยอมรับตรงๆว่าก็มองแบบ
เป็นน้องคุณหนูอ่ะเออ
คุณไดเนี่ยเป็นแบบเออเป็นแบบน้องไดแบบหน้าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
แล้วพอใครมาจีบเราอ่ะ
อืม
ส่วนมากเขาคิดว่าคิดว่าเราเป็นทรงแบบผู้หญิงหวานแต่ว่าพอมาเจอปุ๊บเอ้าอ้าวเฮ้ยอะไรวะเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็แบบไปในหลายๆที่ที่ผู้หญิงปกติเขาไม่ค่อยไปกันอ่ะ
ไปไหนวะ
อ่ะเช่นแบบประชุมงานที่เราอะไรเงี้ย
คุณเคยไปเล้าด้วยเหรอ
ก็ส่วนมากก็ประชุมที่นั่น
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ประชุมด้วยเป็นผู้ชายเป็นอะไรเป็นทำงานเนาะ
ใช่ก็คือการไปเที่ยวเราเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเรา
ผู้ใหญ่ละ เหรอ
ก็วันวาเลนไทน์เปิดเมมให้
เฮ้ย จริงเหรอวะ
เพราะว่าเราไม่
อ๋อให้ของขวัญแฟนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราไม่ว่างดูแลเขาอะ
อ๋อ อ่ะสมมติสมมติคุณเป็นแฟนผมเนี้ยแล้วผมบอกจะไปเที่ยวเล้าคุณเปิดเปิดเมมให้ผมผมก็ไป
ค่ะ ได้ เพศผู้อะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์อะ
เออ
มันก็คือมีไว้เพื่อขยายพันธุ์ผสมพันธุ์แพร่พันธุ์มีลูกให้นมลูกอยู่ในถ้ำ
อ่ะแล้วเพศเมีย นี่มันจะจะเปิดถามว่ามีที่จอดไหมแล้วคุณคุยเรื่องอะไรว่ามีมีมีถ้ำด้วยเว้ยเฮ้ยเขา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 เป็นคนแฟร์มากนะเขาเป็นผู้หญิงที่แฟร์มากนะเอางี้บอกน้องๆผู้หญิงที่ดูไม่ต้องแฟร์เท่าพี่ไดนะแต่ว่าก็อาจจะแบบ
ไม่ ไปให้ครบทุกร้านได้ปะ คุณผมพูดความจริงนะแล้วพูดความจริงเลยนะว่าแฟนเราอะ
อ่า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 พูดความจริงอ่ะ อ่า
สมมติว่าเขามีความต้องการทางด้านนั้นอะ
อ่า
เขาไม่ควรที่จะต้อง self help อะ
self help ไอ้เหี้ยช่วยตัวเอง
คือ
โอเค เฮ้ยนี่คุณคิดจริงๆมั้ยเนี่ย
จริงๆค่ะ
เหรอ
เราไม่สนใจเลยว่าถ้าคุณอะ
อ่า อ่า
ไปเจอใครแล้วคุณรู้สึกว่าเขาดีกว่าเราในด้านไหนก็ตามเพราะถ้าคิดว่ามี go on now go walk out the door
อ้าวแล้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 วถ้าเกิดคนนั้นที่ชอบแล้วเราไม่หวงมั้งเหรอ
สัจธรรมของชีวิตอะมันคือ
ตอนเนี้ยหาที่จอดไปนะแล้วสมาธิกูหลุดไปเพราะว่านี่เขาพูดเรื่องอะไรถ้ำบ้างมนุษย์บ้างเอ่อสัจธรรมของชีวิตบ้าง
ก็บอกแล้วไงว่าแบบ
ชิบหายแล้ว
วันหนึ่งอะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายมันก็ต้องจากกันเว้ย
เออ อ่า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 
สิ่งเดียวที่เรามีให้กันได้นะตอนอยู่คือความรู้สึกที่ดี
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหากวันหนึ่งวันใดคนที่เราคบอยู่อ่ะเขาไม่รู้สึกผูกพันกับเราในทุกๆด้านแล้วอ่ะ
อืม
เราต้องปล่อยเขาไป
คุณแม่งสุดยอดว่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่เราคบกับใครก็ตามเราจะพูดเสมอว่ายูทำอะไรก็ได้เลยหากเรายังไม่ได้แต่งงานกัน
อืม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 
ทำเลยเต็มที่ไอไม่ว่าและในขณะเดียวกันหากไอไปทำไปเจอใครแล้วไอทำอะไรไอก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะ
อืม แฟร์ๆใช่ไหม
ใช่เราผูกกันด้วยอะไรอ่ะเราผูกกันด้วยความรู้สึกเราผูกกันด้วยว่าคุณรักเราเพราะอะไร
อ่า อืมอืม
คุณ มีความแบบผูกพันกับเราด้วยอะไรหรือว่ามันแค่ความแบบลันจวนชั่ววูบแล้วหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอเราแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยถูกจิตถูกใจ
อืม อืมอืมอืม อืม
ก็โอเคแต่ถ้าวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคือผู้ชายอ่ะถ้าสมมติว่าสามารถมองคนอื่นแล้วรู้สึกอยากเข้าไปทำความรู้จักมากกว่ามากกว่าเราอ่ะ
อืม
แสดงว่าเราไม่ตอบโจทย์เขาอีกต่อไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าสมมติว่าเราตอบโจทย์เขาได้ในทุกๆมิติเขาจะไม่ไป
อืม อืม
ถ่ายอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนคุณลงดีนะเดี๋ยวคุณโป๊นะ
คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็บอกว่าได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้วก็กลับสิ
ยังยังไม่เสร็จเลย
You got it like that. Big Snoop Dogg with the lead pussy cat. I show you how I go down. Yeah, I wanna throw that. Me and you one on one, treat it like
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ได้ที่
โอ้ นี่ทำไมคุณไม่บอกให้
คุณ
ฮะ
คุณนั่นแหละ
เขาเขาส่งเองเหรอ เอาเราอ่ะแล้วคุณมีความสุขกับการกินข้าวแบบกับแฟนที่ไม่ใช่รถไม่ได้เหรอทำไมไม่ไปกินข้าวร้านดีบ้างมันชินนะแบบว่าติดกินข้าวรถเพราะผมก็ชอบกินข้าวบนรถเหมือนกันแสดงว่าคุณคงเป็นคนง่ายๆมากเนาะแบบว่ากินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะ
คุณน่ะ ใช่
เหรอ
ง่ายกว่าเขาอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
ชอบกินข้าวในรถไหมไม่ได้ชอบแต่ว่าตอนณตอนนั้นสถานการณ์มันบังคับไงมันก็คือต้องเป็นแค่ในรถหรือบ้านเขาหรือบ้านเราหรือโรงแรมที่แบบแพงจัดอะที่แบบคัดคนแล้วว่าถ้าเขารู้เขาก็พูดไม่ได้เพราะเราก็รู้เหมือนกันเพราะเราก็เห็นว่าเขาไปกับใครเหมือนกันเงี้ยมันจะมีบางที่สมัยก่อนที่แบบเป็นโรงแรมที่เป็นแบบคนที่เขา
เออ เออ เออเออ เออเขาก็ เออ อ๋อ กินข้าวในโรงแรมโอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
กินเอออะไรอย่างนั้นอะ อายุเราไม่น้อยแล้วนะเดี๋ยวกดไหลย้อน
โดนโดนแดดบ้างมาเราอ่ะ
มีแต่คนถามอ่ะโดนเยอะมาก
แล้วทำไมไม่ดำอ่ะ
ช่วงนี้โดนบ่อยมากแดดนะคะแดดแดดอย่างอื่นไม่ค่อยโดน
โดนบ่อยมากพี่ไดพูดแบบล่อแหลมตลอดเวลาเลยอ่ะ
เฮ้ยเราพูดปกติคนเราอ่ะคิดว่าล่อแหลมเพราะว่าในหัวเราอ่ะเราคิดอะไรอยู่
อ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าตัวไอ้เหี้ย อนาคตเนี่ยจะเลิกทำงานอายุเท่าไหร่
คุณจะถามผมทำไม
อยากรู้อยากไม่อยากรู้อยากรู้
คุณจะถามตัวเองก็เหมือนกันแหละไม่อยากเลิก
ก็คือคุณก็จะเป็นคุณป้าก็ยังทำได้ถูกปะ
โอ๊ยเจ็บ เป็นอาม่าก็จะทำ
ทำไหม
จากไดอาน่าจนถึงไดอาม่าซึ่งก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เหรอ แต่อย่าเลิกทำนะผมชอบดู
ๆดูอะไร
ไม่ดูคุณแบบยังเป็นคนทำงานอยู่แบบไม่อยากให้แบบหายไปเลยในวงการอะไรเงี้ยไม่เอาไง
อ๋อ คงไม่หรอกมั้งอย่างคุณน่ะวันที่ผมสัมภาษณ์คุณน่ะผมก็ตกหลุมรักสมองคุณนะเพราะ
ไอ้เชี่ยไอ้ตกรักสมองทำไมไม่ตกรักกูมาตกรักสมองเลย ตอนแรกกูว่าจะมาเดทพอคุยไปคุยมากูไม่เดทตอนเนี้ย
เห็นปะ
ไม่เหมือนเพื่อนผู้ชายเลย
ใช่ปะ
ใช่งั้นเดี๋ยวรูดไก่ให้ดูหน่อยดิได้ไหมแบบเนี้ยนี่ที่ร้านนี่เขาจะมีวิธีกินนะคือหักปีกไง
ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นคนที่ไม่เสร็จจากเรื่อง <laughs> เขาจะแบบปึ้งแล้วก็เป็นเรื่องอื่นแล้วก็ปึ้งแล้วก็เป็นเรื่องอื่นแล้วก็ปึ้งแล้วก็เป็นเรื่องอื่น
เวลาน้อย แอบเมียมาเวลาน้อยผมไม่รู้จะบอกเมียไงเออเวลาน้อย
เขาบอกไปตรงๆ
บอกว่าอะไรอ่ะ
เจอเพื่อนกินข้าวเพื่อนกินข้าวเพื่อนผิดตรงไหน
เขารู้นะว่าเราชอบ พี่ใหญ่มากนะ
แต่คุณก็จริงจังจริงใจ
สมัยก่อนสมัยก่อน
กับเขามาหลายปีแล้วคุณก็ไม่ได้วอกแวกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีคดีอ่ะแล้วเราบอกว่าเราไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมต้องมีการกลืนแบบอึก
อืม แล้วคุณรู้เรื่องผมไม่วอกแวก แม่งเกือบสะอึกไอ้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเรามีคดีเหรอหรือว่าไง
ไม่มี
เอาดีเอาดีๆ
ไม่มีไม่มี
ก่อนจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อน
อ๋อโอเค
อืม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 
ใช้มือหยิบไปด้วยตื่นเต้น
ตอง พี่เบียร์อยู่ใคร มีคนส่งรูปมาให้ฉันว่าอยู่กับสาวใช่เปล่า เมื่อเช้านะขอตามมาด้วยมันบอกไม่ให้ตามบอกว่าจะไปตรวจร้าน ฉันต้องตามมาดูว่าใครไหนมาตรวจร้านขอมากินด้วยไม่ให้มาไหนฉันมาดูซิว่ามันมากับใคร
เอาอะไรอีกไหม อุ้ย
อะไร
อุ้ย
อะไร
เอ้ามาแน่
เมื่อเช้าขอมาไม่ให้มาไหนบอกมาตรวจร้าน
ก็นี่ไงมานั่งคุยงานไง
คุยงานอะไร ทำไมไม่บอกว่ามา
อันนี้อันนี้ภรรยา
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อบีน่าจะอายุใกล้ๆกันนะ
อะไร
ทำไม
นั่ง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 
แนะนำอายุอะไรอายุ
เราเน้นอายุด้วย
ไม่
อะไรเอาทำไม
ทำไมไม่บอก
เออทำไมไม่บอก
รู้ตัว
ฮะ
อะไร
จะไปไหนมันต้องบอกสิ
เออ
ก็ไม่มีอะไรทำงานบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำงานอะไรทำงานอะไร
อย่ามาลุมเราดิ
ทำงานอะไร
ไม่มีอะไรทำงานหน้าตาตกใจขนาดนั้น
ทำงานอะไร เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าน้ำมึงเดี๋ยวมา
ไม่ได้ไม่ได้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่ง เน่อย่าเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ต้องเชิญนั่งด้วยนั่งเองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมขอมาด้วยแล้วไม่ให้มา
เออ
อะไรนะ
ตอบ
อึกอักอึกอัก
ตอบ
ก็เอาอยู่ลูกไง
ไม่มี
ไม่มีลูก
ลูกมีสิ
ไม่มี
ลูกมีเมื่อกี้เพิ่งบอกลูกเอานะครับทุกคนก็มีเจมานะนี่เราเปิดเผยแล้วเจมา
ไม่มี
เปิดเผยอะไรวะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ได้เตรียมนะเจมาก็เมื่อไหร่ก็ได้แฟร์เราแฟร์มันแฟร์ใช่
หรอโทรมาก็ไม่รับ
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ยินอะไรเมื่อกี้
ไม่
เนี่ยทำไมมันสั่นทำไมไม่บอกเราอะ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่หนุ่มกรรชัยโทรมาทำไมรับทำไมเมีย
เออ
เออว่ะ
โทรมาไม่รับ
เบียร์ไม่เคยเปิดเสียงเวลานั่งกับบี
เออทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วเวลานั่งกับสาวด้วย
เออเพราะอะไร
ไม่ได้ห้ามเดี๋ยวนะไม่น่ามาเลยเมื่อกี้ทำมึงไม่ห้ามไว้ไอ้ต๋องอะ
ไม่แล้วเมื่อวานพาใครมาอีกอ่ะ
เฮ้ยพอแล้วเบา
มาตลอด
เบา ไม่นี่เขาจะรู้
อะไร
เจ๊เขาจะรู้ว่าแบบเออเมื่อก่อนเคยปลื้มใช่ไห้ม
โอ ยพูดตลอดแบบว่าสเปคในดวงใจน้องไดน้องไดน้องไดอย่างเงี้ยแล้วคือเวลาพูดปุ๊บเราเคืองเลยนะว่าแบบ
พูดอะไร
จริงเหรอ
เป็นอะไรมากปะ
เราคิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเนี่ย
เหนื่อยมาก
แล้วเคยจับได้บ้างไหมว่าเขามีคนอื่น
เอ้าพูดได้เหรอ
คัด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 
ไม่ไม่
คัดคัด
ทำไมเคยจับได้บ้างปะ
ม
เฮ้ยทำไมต้องตั้งใจ
ี
จริงเหรอ
ถามขนาดนั้นวะ
อืม
ทำไมอ่ะเขาทำยังไงให้เราจับได้อ่ะ
อ๋อมันหลุดตลอด
จริงเหรอ
ขยำสลิปอันเล็กกระจี๊ดหนึ่งไว้ในกางเกงเราก็ไปแคะแงะออกมาดูว่ามันไปไหน
อ่าไปเที่ยวไปเที่ยว
เที่ยวไหน
อะไรเงี้ย
ฮะ
ไปเที่ยวไหน
ไอ
เรา
ไอไม่ไอ
อุ้ยไปบ่อยไหม
ไอ้หนุ่มนี่
โอ้ทียิบแล้วบอกว่าไปทำไปลูกค้าไปกับลูกค้าไม่มีทางมั่ว
ไปทำงานไง
ไม่มีทำงานเลยที่เรา
ไอ้เป้มึงยิ้มเหี้ยมึงยิ้ม
ไม่แล้วเราก็ไม่กินไปเล้าทำไมเครียด
เหี้ย
เอาไม่กินเหล้าด้วยเหรอ
อะไร ไม่กินเหล้า
เอา
สั่งโค้กอะไรกันหลายหมื่นหลายพัน
กินอะไรไหมเอาอะไรไหม พี่นาวอะไรไหม เอาอะไรไหม
ชอบมากเลยกูชอบมากเลย
เอาเอา โอเคโอเคโอเคครับครับ
ชอบไม่ไอ้ร้านต่อร้านต่อ
เราต่อเลยพี่มาพี่มาพี่มา
เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม เดี๋ยวจ่ายเพิ่มแล้วเขาแล้วเขาเป็น
ควักเลย
เหรอโอเค
อย่างนี้มานานหรือยัง
ไม่มานานแล้วแต่ว่าเราก็คิดว่า
โอเค
เราปิดตาข้างหนึ่งแล้วกันให้มันจบๆเพราะเรามีลูกแล้ว
ถ้าเขาจะไม่ดีอะไรไงก็แล้วแต่ให้เงินมันมาอยู่ที่เราให้หมด
อ๋อใช่เงินอยู่ที่นี่ไง
ถ้าเงินมันอยู่ที่เราแล้วนะยังไงเราก็ชนะ
จบ ใช่แกต้องคลานเข่า
เออจริง
เขาเขาบอกว่าเลิกทาสแล้วใช่ป่ะร้อยห้าเลิกทาสใช่ไหมไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูเหมือนเป็นทาสเมียไปไหมเรากลับบ้านเลย
เข้ามา
ไม่กลับไม่กลับฉันเจอเพื่อนแล้วฉันไม่กลับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเป็น
ยาก
keyword
ปีเป็นคุยเลยอะอะไรเนี่ย
เออ
เออ
กลับบ้านไหมรู้สึกตอนนี้มันยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่
เป็นไงไม่
อิ่มยังอิ่มยังอิ่มยัง
เรามีนัดกันเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อเนี่ย
ไม่ไม่ฟินเหรอ
ไม่ต้องช้อปปิ้งแล้วไม่ต้องช้อปปิ้งแล้ว
ทุกอย่างวันนี้ไม่เป็นแบบที่คุณคิดใช่ไหม
ไม่เหมือนสิ
วางพอวางแพลนไว้ดูดิ
นางในฝันเป็นโอ้โหเป็นดาดาราคนแรกที่ชอบ
นางในฝัน เฮ้ยมันชอบมากจริงๆชอบแบบ
สุดท้ายแม่งเป็นอย่างนี้
เป็นไรพูดให้ถูก
ตอนแบบ
นะ
เป็นไร เป็นไร
ไอ้ที่เป็นสถานเป็นสถานการณ์ที่แบบ
เป็นไร
ไม่เหมือนคลอดเรามาอีกคน
เออใช่
คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าทำไมรู้ป่ะคุณสมัยก่อนอ่ะน่าจะแบบบรรดาแฟนๆผู้หญิงเขาน่าจะไม่ชอบคุณเยอะนะ
ใช่คนหมั่นไส้เราเยอะมาก
ใช่
เพราะอะไรวะ
โอ้ใช่ด้วย
แล้วแบบพอคนบอกว่าเนี่ยพูดภาษาจีนเก่งนู่นนี่นู่นนี่ ฉันพูดได้อย่างเงี้ย
พูดอะไรพูดอะไรเราพูดอะไร
ภาษาญี่ปุ่น
หลงปั้นหลงเราเหรอเราอ่ะ
เอาฉันร้องได้ทุกเพลงเชียร์นี่นี่ไงฉันก็ร้องได้
โอ้ยพอเหอะอายเขา
แล้วไงอีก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 
ก็ได้แหละแล้วมันก็จะแบบพอเวลาใครถามชอบไปน้องไดน้องไดก็ก็ก็ทีเวลาเรียกฉันเรียกอีเจอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีน้องเลย
วันหลังเรียกเขาสิวันหลังเรียกเขาน้องบ้างเขาจะรู้สึกว่าเราแบบเอ็นดู
ฮะ ไม่เอา
ไม่มันเรียกแก่แก่เพราะมันแก่กว่ามัน
เออมันแก่ก่อนไง
เราก็เลยแบบว่าเรียกมันไอ้เท่า
มาเรียกเท่าโอเค
ไอ้เท่าหัวงู
บ้านนี้ไม่ไม่ค่อยปกตินะจริง
ทำไมเราถึงไม่มีความโรแมนติกเลย
ไม่มีเลย
มีไหม
ไม่มี
นี่เขาบอกเขาตกหลุมรักสมองผมนะ
เป็นสมองขี้โกง
ทำไมกูหัวเราะเหมือนตัวร้ายวะ
เราด่าในใจตลอดเว้ยเฮียเพียงแต่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองเรา
ไอ้เอาเลย
แล้วทำไมรักอ่ะ
เออฮะ
ผมตอบไม่เป็น ตอนนี้มันมีลูกช่วยไม่ได้แล้วไงทำอะไรไม่ได้ละ
ฮะอุ้ยตายแล้วผู้ชายแบบนี้น่าตบปากมาก
ทำไม
<laughs> มีรูปไปแล้วมัน
ช่วยไม่ได้ทำไงอ่ะเออช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้อะ
ทำไมมีลูกไปแล้วทำไมถ้า
เบี้ยอยู่เลย
เอ้า
วันเอาฟัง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 ก่อนสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะ
อืม
คุณเจ๊ของคุณเนี่ยเขาเกิดมีหนุ่มมาจีบบ้างอ่ะ
อืม ไม่มีหรอก
เว้
เฮ้ย
ยอย่าดูถูกนะเว้ย
มีหรอกแกแล้ว
come with me
แก
เอาไม่มี
come with me
มา
ไม่น่ารับมาเลยแล้วไปใครใครไปส่งให้ดูว่าอยู่อยู่กับสาวมีคนส่งเหรอ
เพียบ
ไอ้รถคันนี้คือไปไหนมันก็แฟร์ๆแล้วไปไหนก็มีคนเห็นเนาะ
แหมแฟร์
กระจกก็ใสเมื่อกี้เห็นไหม
ก็ใช่ไง
ใสปิ้ง <laughs> ใสปิ้งเลย
ใสขนาดนั้นนะ
โอ้
ไอ้เจ้า
ยหน้าบานไม่สบสายตาเขาบ้างยังเนี่ยเห็นมองไปทางนู้นไปมองไก่มองบอลลูนมองอะไร
ขำจังเลยอ่ะ
ไม่คิดถึงลุงยามาจัง
โอ้
นี่มันสถานการณ์ที่เรา สถานการณ์วะ
ไหนเขาบอกว่าเมื่อกี้เบียร์ทำตัวอีกแบบหนึ่งพอเรามาเบียร์ทำตัวอีกแบบหนึ่ง
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เหมือนกัน
ไม่เหมือนเนี่ยเขาดูดิไอ้นี่หัวเราะหรือร้องไห้วะเนี่ย
เหมือนมีคนสะใจที่แบบได้ขยี้คนตอนนี้งงมากเลยอ่ะไปแล้ว
ฮะพูดจาวกวนไปมา
ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาจริงๆนะไม่ง่ายมาเลยแล้วไปสติอะไรกันตอนไหนวะเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวใดใดไปด้วย ฮะ ทำไมต้องถอนหายใจ
ไปแล้วนะ ไปทุกคน ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณพี่ใหญ่ครับ
พี่ไหน
ขอบคุณพี่ใหญ่ครับ
จะเรียกมาคนเรียกน้องไหน
That you had ain't been put on me. I wonder if I'm just too much for you. Wonder if my kiss don't make you just wonder what I got next for you, what you wanna do. Take a chance to recognize the.